ในการทำงานของผมนะมีความหวังอย่างมากมายว่าจะได้ทองคำได้เงินเยอะแยะ เรามาผลิตเป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่ๆออกมาสู่ตลาด มีความแข็งแกร่งมีเงินมีรางวัลให้เยอะแยะความหวังของหุ่นยนต์แต่สุดท้ายได้แต่ก้อนหินมานะได้แต่ก้อนหินก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยกำขี้ดีกว่ากำตด ออกแล้วได้แต่หินอย่างเดียวความตั้งใจหายหมดทองไม่ได้ กว่าผมจะร่ำรวยได้นะก็ก่อร่างสร้างตัวอยู่นานก็กว่าจะร่ำรวยต้องอดออมใช้ความเพียรเหมือนกัน กว่าจะร่ำรวยถึงทุกวันนี้นะโอ้มีทั้งทองคำมีทั้งรถยนต์มีเงินมากมายมีลูกน้องเยอะแยะมีทรัพย์สมบัติกองล้นพ้นไม่รู้จะใช้ยังไงในชีวิตนี้โอ้ยซ่อมก็ไม่ต้องซ่อมแล้ว หุ่นยนต์อย่างเราไม่ต้องซ่อม ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหุ่นตัวเนี้ย ทำอะไรก็ทำสักอย่างสิวะ ย่างปลาหรือจะทำความสะอาดบ้านก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนสิวะปลากวาดบ้านอยู่หรือปลาก็ไม่หรอกจะไม่ได้กินปลาสักตัวเลยปลาไหม้ก่อนเนี่ยทำทั้งกวาดบ้านทั้งทำงานบ้านทั้งย่างปลาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแล้วต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ปลาไหม้ไม่ได้กินเลยมันมองหน้าอีกเถียง เมื่อเราเป็นหุ่นยนต์ เราอย่าเกเร เราอย่าเกเร จงอยู่ด้วยความสงบ อย่าต่อยเขาอย่างนี้นะอย่าต่อยเขาอย่างนี้ระวังกรรมจะสะท้อนกลับ ทำหนึ่งร้ายคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นนินทาคนอื่นมันเป็นกรรมเกวียนกงเกวียนนะ อย่าทำนะพวกเรา มันเป็นกรรมเกวียนกงเกวียนเหมือนกงล้อนะ อย่าทำอย่าทำ แม้เราจะเป็นรุ่นใหม่เกวียนรุ่นใหม่เทคโนโลยีใหม่ ไม่ใช้รุ่นเก่าแล้วเราก็อย่าทำร้ายเขามันเป็นกรรม อีกสักหน่อยพวกเราจะออกมาเยอะแยะนี่คือต้นแบบของพวกเรา ว่าออกมาผลิตมาเป็นล้านเป็นล้านตัว ไอ้ไอ้ประเทศพวกเราเลยไอ้ กลัวกลัวกลัวน่ากลัวมึงน่ากลัวน่ากลัว ไอ้อย่าตกใจมากมันไม่น่ากลัวนั้นหรอกเขาจะไม่ทำเสร็จอย่าเพิ่งกลัวสิวะ เออ